หนึ่งนาทีกับกปถ
กรมการขนส่งทางบกห่วงใยความปลอดภัยผู้ขับขี่ เตือน สี่ จุดบอดที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อต้องสัญจรใกล้รถบรรทุกค่ะ จุดที่หนึ่งด้านหน้าควรเว้นระยะห่างและเผื่อระยะเบรกของรถบรรทุกไม่น้อยกว่า สิบ เมตร จุดที่สองด้านขวา คนขับจะมองเห็นรถด้านขวามือในรัศมีของกระจกมองข้าง ตั้งแต่ด้านหลังของห้องโดยสารจนถึงท้ายรถจึงไม่ควรจอดหรือขับมาประชิดบริเวณนี้ค่ะจุดที่สามด้านซ้าย ระยะของกระจกมองข้างซ้าย ส่องให้คนขับเห็นในรัศมีแคบ จึงสังเกตเห็นรถคันอื่นได้ยาก อาจเกิดอันตรายได้ และจุดที่สี่ เนื่องจากคนขับไม่สามารถเห็นด้านหลังของรถ จึงควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย สี่สิบ เมตร และระมัดระวังการเบรก เมื่อต้องขับรถตามหลังรถบรรทุกค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม